ตะกี้เราก็ว่าจะหยุดเล่นแล้ว แล้วเล่นไปเล่นมามันก็แบบมี cutscene มาใหม่ เดี๋ยวเราจะอัดแบบแนวแนว cutscene ก็แล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือแบบอยู่ดีเราตะกี้เราให้องค์หญิง ปลูกต้นไม้ แล้วก็ รดน้ำพรวนดินอะไรจะเมล็ดที่ได้มาจนหมดแล้วก็ปลูกแม่งหน้าบ้านนั่นแหละ แล้วพอองค์หญิงหลับปั๊บ อันนี้น่าจะเป็นเช้าวันต่อมา <laughs> มันก็ภาพตัดมาที่พระราชวังนะคะ อยู่ดีๆพระราชาก็แบบ ตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่า นี่รู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรหายไปหรือเปล่า <laughs> อีพาชูโลก็บอกว่า ฝ่าบาทลืมเรื่ององค์หญิงไปหมดแล้วหรือพะยะค่ะ อะไรนะ ใช่ใช่ องค์หญิงหนีออกไปจากปราสาทนี่นะ <laughs> ว่าไปเจอตัวหรือยังเนี่ย มีหญิงสาวหลายคนในอาณาจักรเนี่ยมาเอาแต่บอกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเคลมแบบเหมือนเคลมว่าตัวเองอะเป็นองค์หญิงที่หนีไป ก็เลยทำให้หาตัวได้ยากลำบากมากเลยพะยะค่ะ อะไรนะ งั้นก็อย่ามัวแต่นั่งอยู่อย่างนี้สิ นายออกไปตามเจ้าใช้เจ้าแล้วกัน ไม่เอาเจ้าดีกว่า นายออกไปตามหาองค์หญิงเอ้ยเนี่ย ออกไปตามหาด้วยตัวเองเลย ไปจริงเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ย ใครอะว่าไงสาวน้อย อุ๊ย ใครเหรอคะเนี่ย มิสเตอร์มัสโซ เรียกเขา คุณกล้าม ฮ่าฮ่า ฉันชื่อว่าเบอร์ เก้เหรอ ชื่อเบอร์เก้ บัลกี้บัสคูล่าเบอร์เก้ เบอร์เก้กล้ามใหญ่ ได้ยินว่ามี ชาวสวนหน้าใหม่เข้ามาในหมู่บ้าน เป็น ชาวสวน สาวสวย น่ารัก ใช่เอง ฉันนี่แหละ สาวสวนคนนั้น ฮิฮิ จะว่าไปมาทำไมล่ะคะ จากนี้ไปเนี่ย ให้เอาผลผลิตที่ได้ที่อยากขายเนี่ย มาไว้ใน wooden box at the lower right side of your farm ให้เอามาใส่ที่กล่องไม้ที่อยู่ที่ขวาล่าง ด้านขวาล่างของฟาร์มเธอเลยนะ ฉันจะมา ทุกวันที่ 7 วันที่ 14 วันที่ 21 แล้วก็วันที่ 28 ของแต่ละเดือน แล้วก็มาซื้อนะ ให้ราคาดีเลย อ๋อ คือมันขายได้2ทางใช่ไหม ไปขายที่ช็อปโดยตรงก็ได้ แล้วก็ใส่กล่องไม้ไว้ขายก็ได้ หึ คุณอยากจะซื้อผลผลิตของฉันงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า มันเป็นธุรกิจครอบครัวน่ะ ซื้อมาขายไปนะคะ แต่ว่า มันยังไม่ได้ผลผลิตเลยนะ ฉันแค่มาบอกเรื่องกล่องไม้เท่านั้นแหละ โอ้ ต้องมี target amount ด้วยเหรอ คือเราต้องทำยอดให้ได้ด้วยเหรอวะ ถ้าเกิดทำยอดได้อะก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ ในเมื่อครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเธอเป็นมือใหม่เนี่ย ก็ใส่ผลผลิตไปแค่7อย่างก็พอ เดี๋ยวฉันอีก5วันฉันกลับมาใหม่ ค่อยเจอกันนะ บายบายค่ะคุณกล้าม คุณกล้าม เดี๋ยวเราไปซื้อ เดี๋ยวไปซื้อเมล็ดพันธุ์ มันใช้7อันเลยเหรอวะ shop นี่มันอยู่ข้างล่างนี่เอง HP มึงหมดไวจังวะ ใจเย็นนะ เนี่ย shop มันอยู่ตรงนี้เองนี่ อันนี้คือร้านของแมรี่ สามารถซื้อเครื่องมือแล้วก็ซื้อ อุ๊ยอุ๊ยนี่ จะซื้ออันนี้ ซื้ออันนี้ แมรี่ แมรี่ จะเอาเมล็ดพันธุ์ ซื้อเมล็ดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เมล็ดพริก200 <gasps> สตรอเบอรี่ สปริงใช่ไหม ทำไมราคามัน อ๋อ แสดงว่าซื้อแล้วก็หมดไปใช่ไหม potato ทำไมมันแพงจังเลยวะ ค่าเงินที่นี่ อันนี้ summer อันนี้ autumn อันนี้ four season โอ้โห 25,000 คืออะไรวะเนี่ย ข้าวทองอย่างนั้นเหรอ นี่เห็ดทอง ให้ตายสิ ทำไมแพงจัง ซื้อแม่งทุกอย่างเลยแหละ ซื้อพริกด้วย แล้วก็ซื้อสตรอเบอรี่ แล้วก็ซื้ออันนี้ด้วย แล้วก็มะเขือเทศ ก็สปริงเหมือนกัน ซื้อแม่งให้หมดนี่แหละ รวยอะค่ะ ไปละ เฮ้ย ใครอะ เด็กที่ไหนเนี่ย คุยหน่อยเด้ ชื่อชาลีนะคะ อุ๊ย คุณเป็นใครอะ ผมไม่เคยเห็นหน้าคุณมาก่อนเลย คุณบอกชื่อผมมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็เพิ่งมานี่แหละ อุ๊ย ใครเด็กผู้หญิง ชื่อแอนนี่ เราไปคุยกันที่อื่นกันดีกว่าไหม ฉันน่ะมีเรื่องน่าสนใจที่จะเล่าให้ฟังเยอะแยะเลยนะ เฮ้ย นางพูดเหรอวะตะเกียเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้จะทำตรงนี้ เฮ้ย ทำไมเมล็ดกล้วยมันมาถึงมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย ตะกี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราขุดดินแล้วมันก็จะมีโอกาสซื้อของ จะไม่ใช่ซื้อของ มีโอกาสได้ของด้วยขึ้นอยู่กับดวงนะคะ ว่าไง ฉันชื่อแอนนี่นะ เธออายุพอๆกับฉันเลย เรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า You can sell higher grade crop for a better price. I know, I know. ขอไป ใครวะเนี่ย ขอทานเหรอ เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดกำลังกินอะไรอยู่อะ อ๋อ ใต้พื้นดินเนี่ยมีของล้ำค่าอยู่มากมายเลยนะ แต่ฉันหิวจังเลยอะ ขุดออกมาก็ไม่ได้ อะไรวะ น้องเป็นแบบ feel แบบนักโบราณคดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แต่ว่า <laughs> นางมักนั่งของเงินอยู่ตรงนี้นะ แล้วนั่นใครอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้จะมาขุด จะคุยกับคน หอเนี่ยเหรอ สวัสดี ฉันชื่อดาวเก้เหรอ ดาวส์ ไม่รู้อะ ชื่ออ่านว่าไงอะ กวานดาวเก้นี่แหละ Researching through books to create farm skills นางอ่านหนังสือ เฮ้ยแก farm skill มันอ่านหนังสืออย่างเดียวไม่ได้ มันต้องลงมือทำ เอ้ย นางเป็นร้านขายของเหรอ โห นางขาย skill จริงด้วยวะ มี อันนี้คือ skill อะไรอะ ไอ้เหี้ย โอกาสให้ฝนตกเยอะขึ้น Spinning move can turn อะไรอะ Y move คือเหมือนกับว่า ให้เคลื่อนไหวเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ปะ HP increase ไม่เอา ไม่เอา ตังยังน้อยอยู่ เราจะไม่ยุ่งกับพวกนี้ นี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ย มี draw some seed ด้วยอะ จริงเหรอ มีกาชาปองอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอวะ น่ารักจริงๆเลยอะ เรากลับไปทำฟาร์มของเราก่อน ซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้ว เดี๋ยว บ้านกูอยู่ไหนก่อน เดินไปเดินมาก็หลงได้นะคะ นี่ทำเรื่องตรงนี้ ซื้อเมล็ดพันธุ์มาอีกเต็มเลยเนี่ย The princess only stay awake until 24 โอเค อะไรวะ นอนข้างนอกก็โดนลงโทษด้วยเหรอ ใจเย็นนะ แป๊บนึงนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง 24 นะลูก HP กูก็จะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย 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 ฉันต้องรดน้ำก่อน ใจเย็น อ้า ไม่ใช่ กลับบ้าน กลับบ้าน นอน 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 ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ทำ อ้าว มาอีกแล้ว อีกวันหนึ่ง ยังไม่มีข่าวองค์หญิงอีกเหรอ ตอนนี้องครักษ์ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไนท์ ภาษาไทยคืออะไรวะ ไนท์ อัศวิน อัศวินทั้งหมดของอาณาจักรเนี่ยกำลังออกไปตามหาองค์หญิง แต่ว่า she is too small for an easy find องค์หญิงตัวเล็กเกินไปหายาก ฮ่าฮ่า ใช่ องค์หญิงก็เหมือนกับแม่องค์หญิงนั่นแหละ ถ้าเกิดเหมือนกับฉันก็คงหาง่ายไปแล้ว ป๊าป๊าตัวใหญ่มาก ขอบคุณพระเจ้าที่องค์หญิงไม่เหมือนพระองค์ มีการเหน็บเล็กน้อย เอ้ย เจอองค์หญิงแล้ว เจอองค์หญิงแล้วพะยะค่ะ อะไรนะ องค์หญิงอยู่ที่ไหน แล้วทำอะไรอยู่ องค์หญิงกำลังใช้จอบขุดดินอยู่พะยะค่ะ อะไรนะ ทหาร ไม่เอา อะไรวะ เอะอะก็จะจับขังอ่ะ ไปจับองค์หญิงมาขังไว้ในปราสาทเดี๋ยวนี้เลยนะ ฝ่าบาท ข้ามี ผมมีอะไรนะ ผมมีความคิดที่ดีกว่านั้น อ่ะงั้นเหรอ งั้นก็บอกมา มีซุบซิบ ใช่แล้ว พาชูโล พาชูโล ใช่เหรอวะ เจ้าบอกว่าองค์หญิงเนี่ยออก อุ๊ย ออกจากปราสาทไปโดยที่ไม่มี pocket money เลยใช่ไหม ก็คือไม่ได้เอาตังค์พกติดตัวไปเลย ใช่แล้วพะยะค่ะฝ่าบาท กระหม่อมว่าองค์หญิงคงอยู่ข้างนอกได้ไม่ถึง1เดือนหรอกพะยะค่ะ เดี๋ยวกระหม่อม <laughs> ปลอมตัวไปแล้วเดี๋ยวไปหาองค์หญิง <laughs> อันนี้คือ ปลอมตัวแล้วเหรอ สวัสดีกบน้อย กระหม่อมไม่ใช่กบ งั้นเป็นกระต่ายเหรอ อย่าแพนิค อย่าตกใจไป เราต้องเข้มแข็งเอาไว้ <coughs> ข้าคือเจ้าของที่ดินผืนนี้ ไม่ ที่ดินตรงนี้เป็นของฉัน ฉันมาที่นี่ก่อนนะ อ๋อ คือพอดีว่าไม่อยู่เพราะว่าไปทำงานมาน่ะ แต่ว่าอยู่ๆเธอก็มาทำฟาร์มบนที่ผืนนี้ โดยที่ยังไม่ได้รับคำอนุญาตจากฉันเลย ถ้าเกิดเธออยากจะ อยู่ในบ้านของคนอื่นแบบเนี้ย ก็ต้องจ่ายค่าเช่ามาด้วย ถ้าเธอไม่ยอมจ่าย อุ๊ย ชาวบ้านเขาจะไล่เธอออกจากที่นะ ชาวบ้านทั้งหมดเหรอ อะไรกันเนี่ย ก็ไหนว่าที่นี่เป็นที่ของคุณไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ที่ของหมู่บ้านไม่ใช่หรือไง เรื่องนั้น อ๋อ all the villagers are registered to this place เขาบอกว่า <laughs> นางก็อ้างไปเรื่อยนะ นางก็บอกว่าพวกชาวบ้านน่ะ เขาก็ต้องมาลงทะเบียนพื้นที่กันทั้งนั้นแหละ เอาเถอะ อุ๊ย โห มันไถ่ตังค์ว่ะ เอาตังค์มาเลยเดี๋ยวนี้เลย 3,000 แพม ไม่มี อ่ะ ก็ได้ งั้นให้เวลา1เดือน พอถึง1เดือนแล้วก็ต้องเอาค่าเช่ามาจ่ายด้วยล่ะ ไม่งั้น I will get rid of the entire village ไม่งั้นจะพังทั้งหมู่บ้านเลย เฮ้ย แก นิสัยพาน่ะ 3,000 แพม องค์หญิงบอกอะไรวะเนี่ย ชีวิตกู อย่า Rent is due to the 30คือกูต้องจ่ายจริงเหรอวะเนี่ย เขาบอกว่าต้องจ่ายทุกวันที่ 30 นะคะ เฮ้ย ถ้าเกิดจ่ายไม่ได้ game over เลยนะเว้ย เด้ <laughs> ดุจัด อ้าว น้ำหมด เอ้ย โอเค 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 เดี๋ยวแป๊บนึงทำฟาร์มก่อน มันบอกว่าให้ไปอ่านจดหมาย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะเจ้ แป๊บนึงนะ <laughs> เอา เพิ่งเที่ยงเอง อ๋อ อันนี้ potato ไอ้องค์หญิงมันก็รู้จักพืชพันธุ์เยอะแยะดีนะ ใครส่งอะไรมา แมรี่ อ๋อ แมรี่ส่งมา บอกวิธีการใช้ mailbox นะคะ mailbox เนี่ยก็เอาไว้สำหรับ ใส่จดหมาย ส่งจดหมายอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสามารถให้ของขวัญหรือแพมให้เพื่อนๆคนอื่นได้ด้วยเหมือนกัน อ๋อ ยิ่งซื้อเยอะ ยิ่ง มีโอกาสได้โบนัสแพมด้วยเว้ย ส่วนอันนี้จากชาลี สวัสดี ผมชื่อชาลี ผมเห็นว่าคุณเป็นหน้าใหม่ในเมืองนี้นะ มาหาผมสิ ผมเป็น I'm the big boy of this village ผมเป็นเด็กตัวโตที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้เอง เอ้ย living in a shop น้องเป็นน้องของแมรี่เหรอ หรือเป็นลูกของแมรี่วะ น่ารักจัง น้องชาลีแต่เมื่อวานเราไปหาน้องมาแล้ว ขอปลูกผักก่อนนะ HP น้อยจังเลยอะองค์หญิงเอ้ย HP หมดอย่างนี้ ไปหาชาลีก่อนเลย <laughs> ชาลี ว่าไงพี่สาวได้ยินว่าเป็นหน้าใหม่ของที่นี่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวให้ผมเอาอะไรน่าสนใจให้พี่ดูดีไหม Go straight left from the shop across the bridge ให้เดินไปทางซ้ายจากร้านให้ข้ามสะพานไปด้วยเหรอ แป๊บเดียวมันก็3 โมงแล้ววะลูกเอ้ย ไปพรุ่งนี้ได้ไหมอะ อ้าวกลับมาแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ยังไม่ได้ไปเลยหนู ใจเย็นพี่ยังไม่ได้ไปเลยชาลีแล้วนี่ใครวะเนี่ยแซม Lost yourself ใจเย็นแซม เธอหลงเสน่ห์ฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ ใจเย็นฉันแค่เดินมาคุยเฉยๆ ใครวะเนี่ย อ๋อ มีให้ของขวัญได้ด้วยเหรอ ไม่มีอะไรจะให้โว้ย แอนนี่ แอนนี่ให้ของขวัญไม่ได้เหรอ แสดงว่าจีบบ่ได้ เขาบอกว่าให้เราข้ามสะพานไปเหรอ ทำไมอ่ะ ก็เราก็ข้ามมารอบนึงแล้วนี่ บ้านใครบ้างก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย ใครอ่ะ อ๋อ อันนี้คือสิ่งที่น้องบอกเหรอ ว่าเรื่องน่าสนใจก็คือ พอกูข้ามสะพานมาปั๊บ แม่งวนกลับมาที่เดิมอ่ะ เด้ อีแซมหลงตัวเอง เขาบอกว่าเขาเป็น most charming man in this town เป็นชายที่ทรงเสน่ห์ที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ อยากได้ลายเซ็นฉันไหม ไม่เอา <laughs> กูหาทางกลับบ้านก่อนแป๊บนึง ตอนนี้เราต้องพยายามจำทางกลับบ้านเราให้ดี ไก่นี่ก็ตกใจเก่งจัง ใจเย็นนะไก่ เดี๋ยว HP อย่าเพิ่งหมดนะ โอ้ยโอ้ย HP จะหมด พอแล้ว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 อ่ะนอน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 